สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับ ชวนชมรถบ้านพร้อมใช้งานอีกหนึ่งคัน อึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบายกับ Toyota Corolla Altis นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเอ็ด แต่ง TRD มาให้นะครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย เกียร์ออโต้ เป็นเครื่อง Dual vvti นะครับ รถสภาพสมบูรณ์ ชมได้เช็คได้ทดลองขับนะครับ ผ่อน สามพันแปดร้อย โดยประมาณผ่อน หก ปี เครดิตดีออกรถได้เลยนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ราคาสุดยอดสุดคุ้มแน่นอนนะครับสำหรับรุ่นนี้ รถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ อึดถึกทนใช้ง่ายดูแลสบายอะไหล่เยอะใช้ไปเลยครับสำหรับคันนี้เป็นมือเดียวป้ายแดงนะครับ ไมล์ประมาณ สองแสนสี่หมื่น กิโลเมตร สภาพพร้อมใช้เอกสารครบพร้อมโอน ภายในสวยระบบไฟฟ้ากระจกขึ้นลงไฟฟ้าซ้ายขวาปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ รถแบบนี้ถูกใจสมาชิกเน้นมาชมเช็คดูรถทดลองขับมินบุรี บริการจัดส่งทั่วไทยครับ บริการจัดส่งทั่วไทยเครดิตดีออกรถได้เลยครับ ไมล์แท้แน่นอนไม่มีโกหกหมกเม็ดนะครับ สภาพโดยรวมคือสวย สมบูรณ์พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอน ชมเช็คทดลองขับมินบุรี ภายนอกภายในงามที่สำคัญคืออัลติสรถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ รุ่นนี้เป็นที่รู้กันครับว่าอึดถึกทนใช้ง่ายอะไหล่หาได้เยอะแยะมากมาย มีทั้งอะไหล่แท้เทียบเทียมซ่อมเกรดไหนก็ใช้งานได้ ใช้ได้ยาวสบายใจแน่นอนครับ คันนี้สภาพโดยรวมคือสวยมากๆ สีสวยภายในงามเบาะหนังสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ กับราคานี้ผมบอกเลยว่าสุดคุ้มมากๆนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท และตัวนี้ก็แรงด้วยนะครับ เครื่อง หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ สภาพสมบูรณ์สุดๆนะครับ ชมเช็คทดลองขับอัตราการกินน้ำมันสำหรับรุ่นนี้เครื่อง หนึ่งจุดแปด ก็น่าจะอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตรนะครับ ขึ้นอยู่กับ ว่าจังหวะเท้าจังหวะเหยียบนะครับ การใช้งานแบบไหนนะครับ แต่ที่สำคัญก็คือใช้ง่ายครับ กว้างนั่งสบายใช้กันได้ยาวๆเลยครับ ฝากไว้พิจารณาสำหรับใครที่ชอบรถที่เน้นใช้งานใช้ได้ยาวราคา หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ก็ถ้าเป็นไปได้ผมก็อยากจะขายแต่ตระกูลโตโยต้านี่นะครับ มันใช้ง่ายนะครับ ทีนี้ว่าใครก็ชอบ Honda ชอบ Nissan ชอบอะไรก็ขึ้นอยู่กับความพร้อมความชอบของสมาชิกนะครับ ผมก็เพียงทำหน้าที่นำเสนอคัดสวยเช็คสวยมาฝากนะครับ และสมาชิกบ้านไกลถ้าท่านไม่สะดวกเดินทาง ก็มีบริการจัดส่งให้ด้วยนะครับ ราคานี้สภาพนี้คุ้มไม่คุ้มใช่ไม่ใช่ สมาชิกพิจารณาตัดสินใจผมนำท่าที่นำเสนอและก็การันตีให้เรียบร้อยนะครับ ว่ารถไม่มีชนหนักไม่ตัดต่อไม่พลิกคว่ำไม่จมน้ำเป็นไมล์แท้จากศูนย์นะครับสภาพโดยรวมคือสวย ครบจบหาใช้งานชมได้เช็คได้ ทดลองขับได้เลยกับ Toyota Corolla Altis รถบ้านแท้นะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ มีหลายคนชอบถามจังว่ารถแท็กซี่หรือเปล่า ผมก็จะพยายามย้ำตลอดนะครับว่าเป็นรถบ้านแท้ครับ รถบ้านแท้ก็ยังไม่เคยติดแก๊สนะครับ รถโดยรวมคือสวยครบจบเน้นใช้งานสบายใจแน่นอนนะครับ ใครชอบมือสองได้ Toyota ราคานี้ อื้อหือ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆ ฝากไว้พิจารณากับ